สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวนะคะ เจ้าตุ๊กตาอัดเสียงกันนะคะ วิธีการง่ายๆค่ะ ปุ่มสีชมพูนะคะของเจ้าตัวตุ๊กตาอัดเสียงนะคะ รูปดาวนะคะ ซ้ายมือนะคะ เรากดค้างไว้นะคะ จะมีเสียงดังตึ๊ดๆนะคะ เราก็อัดข้อความของเราที่เราต้องการจะพูดไปนะคะ สิบถึงสิบห้า วิค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มสีฟ้าด้านขวามือของท่านเพื่อฟังนะคะ มาลอง test กันเลยดีกว่านะคะ กับเจ้าลีลาคุมะอัดเสียงตัวนี้นะคะ กดปุ่มดาวสีชมพู ดังเสียงติ๊ดๆ test test HelloGift กดปุ่มสีฟ้าเพื่อฟังค่ะ นะคะ อ่า นะคะ ก็จะเป็นเสียงข้อความของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือตุ๊กตาอัดเสียงนะคะ มีหลากหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าลิงโยโย่ชิชิโตโตโร่เจ้ากระต่ายเลิฟเลิฟนะคะ แล้วก็ปังปังแมน เจ้าโทรินะคะ มีหลากหลายรูปแบบท่านใดนะคะ ชื่นชอบตุ๊กตาอัดเสียงอยากจะฝากเป็นของขวัญให้กับคนรักคนพิเศษนะคะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนๆ ก็สามารถติดตามได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เฮลโลกิฟต์ ดอท แฟนเพจ นะคะ